สีขาวนวลของดอกไม้ทรงกลมน่ารัก มองดูคล้ายลูกมะพร้าวอ่อนนี้ คือดอก Magnolia Virginiana หรือแมกโนเลียสวีทเบย์เป็นไม้ยืนต้นที่มีมานานก่อนมีผึ้งเกิดขึ้นบนโลก มีมากกว่า 210 ชนิด มีถิ่นกำเนิดในชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของอเมริกา ออกดอกบานปลายฤดูใบไม้ผลิ ดอกมีสีขาวขนาดใหญ่คล้ายดอกบัว กลีบดอกแข็งหนา มีกลิ่นหอมคล้ายกลิ่นกล้วยหอม ปนกลิ่นระกำ หอมฟุ้งขจรในยามค่ำ เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของความเพียรและความแข็งแกร่ง ท่ามกลางความทุกข์ยาก เป็นไม้ที่ไม่เคยทิ้งใบ ใบสีเขียวเข้มเป็นมันวาว ด้านล่างมีขนกำมะหยี่ส้ม ปลูกด้วยการเพาะเมล็ดปักชำตอนกิ่ง แมกโนเลีย นิยมปลูกประดับบ้าน เป็นดอกไม้ที่มีความสวยงาม และมีชื่อเสียงในสวนทั่วโลก